สวัสดีจ้า มื้อนี้ มีโอกาสได้มาโชว์ ดอกไม้ของตัวเองจักเทื่อหนึ่ง <laughs> ดอกไม้ของตัวเอง ปลูกเอง ต้นดอกพวงครามหรือว่าช่อม่วง ช่อม่วงพวงครามเพิ่นก็เอิ้นเนาะจ้ะ เพิ่นจะมีสอง สองสายพันธุ์ก็คือ พันธุ์ดอกใหญ่กับพันธุ์ดอกน้อยจ้ะ อันนี้ซื้อมาบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์หยังรู้แต่ว่าเป็นต้นพวงครามเนาะเพิ่น ตอนซื้อมานะกิ่งน้อยๆเพิ่นบ่ทันออกดอกจ้ะ ก็เลยบ่รู้ว่าเป็นพันธุ์อิหยังก็รู้แต่ว่าต้นพวงครามพอมาปลูกก็ได้ดอกน้อยซ้ำ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ดอกเล็กๆน่ารัก ปีนี้เป็นดกมากเลยจ้ะ ที่แรกนึกว่าปีที่แล้วเพิ่นเป็นแบบบ่กี่ช่อจ้ะ แต่ปีนี้มาเต็มจ้ะ มาเต็มอยู่ทุกจุด ทุก ทุกไอ้กิ่งที่เพิ่นเลื่อยออกมาเป็นตะปุ่มมาแตกยอดอ่อนเพิ่นก็แทงช่อออกมาเลยจ้ะ สวยงามมากเป็นสีที่โปรดและก็ถูกใจส่วนมากดอกไม้ อยู่บ้านนี่จะปลูกประเภทสีม่วงเด้อจ้ะ สีอื่นก็มีอยู่แต่ว่าสีม่วงจะโปรดปรานเป็นพิเศษ สำหรับต้นพวงคราม ดอกช่อม่วง เพิ่นก็เอิ้นเนาะจ้ะ บ่แม่นว่า จะมีแต่ความสวยงามอย่างเดียวเด้อจ้ะ ปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกเป็นไม้ให้เพิ่นเลื้อยเป็นซุ้มหน้าบ้านเนาะจ้ะ กะ สวยงามจ้ะ แล้วก็ดอกเพิ่นก็ยังมีสรรพคุณเป็น คือเอามาทำ น้ำสกัด ขนม ผสมสีอาหารนะคะเฮ็ดขนมได้จ้ะ ขนมดอกช่อม่วงนี่ก็สกัดเอาสีของเพิ่นนอกจาก ใส่ดอกอัญชันแล้วก็ยังใส่ดอก ช่อม่วงนี่ค่ะ ดอก พวงครามนี่ ไปเฮ็ดสีผสมอาหารได้อีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะ เป็นย้อมผ้าออกมาให้มันเป็นสีครามก็ได้ค่ะ เอาไปเป็นสีย้อมผ้าก็ได้ และก็ที่สำคัญ จะไม่พูดก็คงไม่ได้ที่เกี่ยวกับสมุนไพรด้วยจ้ะ สมุนไพรก็เป็นอีกไม้ชนิดหนึ่ง ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรด้วยจ้ะ สรรพคุณของเพิ่นดอก เพิ่นก็ใส่ลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคเบาหวานจ้ะ ซอยลดไขมันในเส้นเลือด บำรุงหัวใจ บำรุงความเสี่ยง เอ่อ ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจเนาะค่ะ และก็ผ่อนคลาย เพิ่นว่าซอยให้หลับง่าย นี่คือสรรพคุณของเพิ่น เพิ่นว่าใส่ดอกของเพิ่นอาจจะเอาไปชงดื่มประมาณนี้แหละจะเอาไป เอ่อ ต้มชงดื่มเนาะค่ะ เป็นยาลดน้ำตาลในเส้นเลือด ผู้ใดต้องการลดหุ่นเชฟบะเชฟบะก็นี่แหละจ้ะ ดอกพวงครามของเราไม่ได้มีสวยแต่อย่างเดียว ก็มีประโยชน์ด้วย แต่สำหรับสมุนไพรทุกชนิดเนาะจ้ะ ก็ขอให้พี่น้องไปศึกษาต่อยอด เอ่อ ถามผู้รู้ปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณก่อนที่จะนำมาใส่จะ จะไปใส่อิหยังต่างๆก็ปรึกษาผู้รู้ก่อนเด้อจ้ะ สำหรับทางช่องก็มีหน้าที่นำมาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะ เห็นสิ่งใดพบเห็นสิ่งใดก็นำสาระดีๆมาเล่าให้พี่น้องฟังเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม แม่บ่บ่มากก็น้อยเนาะจ้ะ ท่านชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon แน่เด้อจ้า ถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องตลอดมาจ้า ฝากไปกับดอกไม้สวยๆ จากช่อง Nan Ubon นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ